สวัสดีครับ ชื่อแฮมนะครับ จบจากมัณฑนศิลป์ศิลปากรนะครับ ออกแบบภายใน วันนี้ก็ มาโรงเรียนเก่านะครับ แล้วก็จะไปตึกติวครับ จากโรงเรียนนะครับ ไปที่ตึกติวเนี่ยเดินไม่ถึง100 ก้าวนะครับ ตึกติวเนี่ยจะอยู่ที่ซอยที่ประมาณ41ตรงบริเวณนะครับก็คือใกล้มากครับ ไปเลยครับ ตึกของเราจะอยู่หลังเซเว่นถัดไป3คูหานะครับ ไปเลย นี่ก็ถึง Studio 8 สาขา 2 แล้วนะครับ ใครที่สนใจจะเรียนสถาปัตย์มัณฑนศิลป์ออกแบบนะครับ เชิญได้เลยครับข้างในครับ